สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็จะมาถอนผักแปลงใหม่นะคะ ผักโบราณเนาะผักอ่อนๆนะคะเนี่ย ผักกาดขาวอ่อนๆสวยๆนะคะ เราจะถอนออกบ้าง จะให้มันกอใหญ่เนาะตรงไหนที่มันถี่ๆเราก็จะถอนมันนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้กูรูก็จะถอนมันไปขายเนาะ อันนี้ก็คือผักเผ็ดนะคะ ผักเผ็ดหรือผักคาดนะคะ ขายดีมากแต่ปีนี้มีไม่เยอะ กูรูก็จะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ เหลือไม่กี่ต้นเอง เพราะมันไม่ขึ้นเนาะหวานเยอะมาก มันไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่า มดแดงไฟเนาะกินเม็ดที่เราหว่านหมดเลยนะคะ ผักนี้ก็เหมือนกัน ทั้งนกก็ทั้งมดนะคะ มันกินเม็ดที่เราหว่านมันเนาะ แต่เราก็หว่านหลายรอบ มันก็เลยขึ้นให้เต็มแปลงเลยนะคะ พี่น้องจ๋า กูรูจะเก็บแต่ต้นใหญ่ๆ จางเอาแต่ต้นใหญ่ๆเนาะ เอาไปมัดขายนะคะ นี่ค่ะ สวยๆ ขาวๆกรอบๆนะคะ ผักโบราณหลายสายพันธุ์ สวยๆมากเลย บนหลังแปลงนี้มันจะต้นใหญ่นะคะพี่น้อง อันนั้นที่เราปลูกเนาะ ผักที่ปลูกมันก็ดอกแล้วเราก็เก็บไปขายประจำแล้วนะคะ เริ่มขายผักมาได้4 วัน 5 วันแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้เราจะเอาแปลงผักอ่อนนี่นะคะ เราจะมาถอนมัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กูรูจะถอนผักก่อนนะคะ สายแล้วค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ